ค่ะ ท่านบอกว่าได้ห้าสองตัดห้าสองได้ประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
ใช่ <coughs> แต่ลืมบันทึกเสียงแกไว้เสียดายอยู่
อืม สวัสดีครับสวัสดีแม่น้ำขิงนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของแม่น้ำขิงแล้วก็มาแสดงความดีใจด้วยเห็นว่าห้าสองก็ถูกกันเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ เป็นเลขธูปนะคะ เป็นเลขธูป
เลขธูปอาสมเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นเป็นเป็นวันไหว้ครูใหญ่ แล้วก็จุดได้เลขห้าสอง
ใช่ค่ะ
สังเกตถ้ามีงานที่ไรนี่ไม่เคยพลาดเลยเนาะ
แมน
อ่า
มีงานงานได้ประผัดแจ็คเทีย
ครับรอบก่อนที่ว่าจุดเทียนคำก็คือออกทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่ค่ะ รอบนี้ก็ออก <coughs> เหมือนกัน
อืมออกห้าสองออกบนเนาะ
ใช่ค่ะ เต็มประตู
อืม
ในตารางก็เข้าแต่ไม่ได้จับคู่
ในตารางมีเบิ้ลสองสองใช่ไหม
สองสองใช่ค่ะมีแต่ว่าไม่ได้จับคู่ให้
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ไปตัดไปซอยซื้อนี่ก็จะได้อยู่ห้าสองสองห้าเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่ถูกเขาเขาบอกว่าถูกเพราะเขาตัดซื้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือ <coughs> เขาตามเลขธูปอาสมทุกรอบ ถ้ามีพิธีการใหญ่ๆก็คือ เขาตามตั้งแต่รอบที่ว่ามันได้ทั้งบนและได้ทั้งล่างอ่ะก็ก็ตามมาเรื่อยๆใช่ค่ะ
อ๋อ ครับครับผมก็คืองวดนั้นที่มันออกหกหนึ่งกับหกเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เขาก็เลยซื้อตามมา
ครับคือเลขธูปนี่เราก็ลงให้ตั้งแต่วันที่เราจุดธูปได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ก็คือวันนั้นนะมีหมอพราหมณ์ แล้วก็มีอาจารย์
ก็ ใช่มีมีอาจารย์มีแต่คนแบบไอ้เนี่ย
ครับ
บารมีสูงสูง
อืมมีแต่เกจิอาจารย์ดังๆที่ท่านมาร่วมพิธี
ใช่เกจิ ใช่อันนั้นก็เจ็ดร้อยล้าน
อืมหมอพราหมณ์เจ็ดร้อยล้าน นะครับ
ใช่
ก็คือหมอพราหมณ์ท่านนี้มาเมื่อไหร่นี่ถูกตลอดเลย
แม่แกมาทำพิธีรอบนั้นแกก็มาทำพิธีก็ออกก็ออกเหมือนกัน
ครับ ทีนี้ก็เหลือแต่สามตัวแล้วเนาะทีนี้เนาะ
ใช่ค่ะเหลือแค่สามตัว
อืมครับแต่ว่าในสูตรแม่น้ำขิงก็คือว่าไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมสองสองในตารางเนาะ
ไม่หลุดค่ะ ใช่ค่ะเดินดีอยู่
อืมครับ
ค่ะ
ก็คือถึงจะถูกตัวตัดถูกไม่ตรงก็ถือว่ายังถูกอยู่
ใช่ค่ะถ้าคนถ้าคนเขาเล่นไปแล้วเขาก็จับคู่จับอะไรมันก็ได้สิบหกสิบเจ็ดคู่ ใช่ก็ได้อยู่
อืมครับครับผมเขาเขาถูกกันเยอะไหมครับหรือว่าถูกเล็กๆน้อย
ก็ส่วนมากเขาไปหนักสี่สองนะที่เห็นโทรมาก็คือเขาไปหนักสี่สอง
ๆอืมครับครับผมก็คือถ้าออกสี่สองนี่น่าจะได้เงินหมื่นเงินแสนกันเลยแหละเนาะ
ใช่ค่ะ โอ้ยเยอะเลยแหละจ้ะ
อืม
ก็คือมีแต่คนแบบไอ้นี่เลยเพราะว่าเขาไปเน้นสี่สองสี่สาม สามสอง
ครับ
แต่ไม่ได้เอาห้าสองไม่ได้เอาสองสองเพราะว่า
อืม ครับ
ตอนแรกก็คุยกันอยู่เนาะว่าเรื่องเลขหามว่าโอ้กลัวเลขหามออกจังเลยสรุปออกจริงๆกะจะจับให้แต่ถ้าจับให้มันก็เยอะไปถ้าจับไปตัวเลขมันก็เยอะ
อืม ครับ ครับเพราะแต่เดิมทีนี่ตัวที่เราจับเราไม่ได้จับเลขเบิ้ลเลขหามแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ในตารางมีแต่เราก็ไม่ได้จับนะครับ
ไม่ได้จับให้เพราะว่าเราจับไปให้มันก็หลายคู่แล้วเนาะ
อืม
มันก็จะเยอะไปใช่แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้ชอบอยู่แล้วไม่ชอบเลขหาม
อาจจะเป็นเพราะสัญจรหรือเปล่าเนาะทำให้มันออกเบิ้ลออกหาม ล่างเบิ้ลบนหามนะโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่
หรือว่าเราจับเอาในตารางก็ได้เนาะตัวที่มันซ้ำกัน เพราะว่างวดเมื่อกี้ก็สองสองก็ซ้ำกันนะคะ
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ นะครับ
แล้วก็สี่สี่เนาะงวดเมื่อกี้ ถ้าเบิ้ลก็มีแค่สองคู่
แมน
อืมให้ เอฟ ซี สังเกตเอาว่าตัวไหนที่มันซ้ำในตารางนะเบิ้ลจะเบิ้ลตัวนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วงวดนี้มีเบิ้ลไหมครับในตาราง
รอบนี้ไม่น่าจะเบิ้ลแต่ว่ารอบนี้ออกต่ำ
เลขต่ำ
ใช่น่าจะต่ำอยู่
อื มครับผม
กลาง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 ๆดีกว่า
อืม
สิบสอง
ครับ
หกแปดโอเค
งวดนี้ไม่มีเลขเบิ้ลนะท่านผู้ชมเนาะเอานะครับ
เละ เละแต่ว่าในตารางก็มันก็ต้องมีซ้ำเบิ้ลอยู่แล้วแต่แต่ว่าไม่ได้จับไม่คิดว่านะรอบนี้น่าจะไม่มาไม่มา
โอ
ไม่มาหาม
้ ครับในตารางน่ะมีเลขซ้ำแต่ว่าไม่คิดว่าจะเบิ้ลหรือว่าจะหาม
ไม่มาเบิ้ล ใช่ค่ะ
อืม
เป็นวัดได้นี่ค่ะจะจะเริ่ม
ครับเดี๋ยวเราก็คำนวณเลขเก่งสูตรกันเลยนะครับ
คำนวณสูตรเลยนะเนาะ รอบนี้เนาะก็จะมีเด่นนะคะก็จะมีแปดกับหก
งวดนี้เด่นแปดกับหกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรองก็คือเก้านะคะหัวคือเจ็ดท้ายคือหกแปด
อืมก็
เก้าสาม
เลขค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยแหละเนาะ
ใช่
อืมมีมีแปดมีเก้าเจ็ดแปดเก้านี่
เศษมีสองกับห้า
เศษมีสองกับห้าอ๋อครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะยกมาตัวหนึ่งจะยกมาแค่ตัวเดียว
เศษเป็นเลขต่ำ
ใช่ค่ะก็คือห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว <coughs> รอบนี้เนาะอันนี้ให้จับสองตัวก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เศษนี้ค่อนข้างที่จะออกบ่อย
เอาปล่อย
นะครับ
เหมือนกันแต่ก็เน้นย้ำเลยพี่น้องเป็นแนวทางอยู่ในความพิจารณาดุลดุลพินิจดีกว่าอันนี้คือเราไปเก็งมากับ เอฟ ซี นะคะในวันนั้น
อืมครับ
เก็งกับ เอฟ ซี แล้วก็คนที่อยู่ในไลฟ์ให้ให้เขาเลือกมามีหกคนเนาะให้เลือกมาให้ตอบคนละหนึ่งหนึ่งคู่
ครับ
แล้วแล้วเราก็จะยกมาว่าตัวไหนที่แบบเด่นเด่นชอบชอบเงี้ยค่ะ
ครับ
เลขเลขตามจริงเลขวันอังคารเนาะมันจะออกต่ำ
อ๋
ใช่
ครับ
แต่ ในตารางมันคำนวณมาสูง มันก็มีสิทธิ์สูงได้ เพราะว่าเลขมันสามารถออกได้ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่าง
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
มันขัดกันไปหมดเลยเนาะ
ใช่
ก็คือวันอังคารคิดว่าเลขจะออกต่ำแต่ว่าในตารางมันเป็นเลขสูง
ใช่ค่ะ
อืมนะครับนี่ก็คือความยากของการคำนวณเนาะ
ใช่
ว่ามันมันอาจก็อาจ
ถ้าสมมติว่ามันออกวันอาทิตย์เนี่ยอุ๊ไงก็มีสิทธิ์เข้า เพราะว่ามันสูง
เออ
แต่ถ้า วันจันทร์วันอังคารแล้วคำนวณมาแล้วเลขเป็นจำนวนสูงเนี่ยก็คือก็จะยากหน่อยในการจับคู่
ครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็อย่างว่าก็ถ้าไม่ชอบในที่ตัวจับให้ก็คือสามารถจับเองได้ในตาราง
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อตัวตัวตัวรองเขาเรียกว่าอะไรตัวเศษมีห้ากับสองใช่ไหมครับ
ห้ากับสองเอาแค่ห้าไม่เอาสอง
อ๋อเอาเอาแต่ห้าไม่เอาสอง
<laughs> เพราะสองสองสองมาแล้วสองมาแล้วงวดที่แล้วก็เลยไม่ได้เอาสอง
อ๋อครับครับผมไม่ในสองอาจจะยังหลงเหลืออีกสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมเนาะสองมาเยอะอาจจะเหลือไว้ตัวหนึ่งหรือเปล่า
<laughs> อาจจะ ใช่
อืม
แล้วก็ ปิดท้ายด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือกันไว้ตลอดทุกรอบนะคะ ก็คือเจ็ดสาม
ครับ
หัวแล้วก็ท้ายกันไว้ เจ็ดสาม นะคะเจ็ดสามมีทั้งหมดวันรอบนี้มีทั้งหมดนะคะห้าคู่
ครับมีตัวไหนบ้างครับให้แม่แม่น้ำขิงอ่านให้ฟังหน่อย
ก็มีหกห้าแปดหกเก้าห้าแปดเก้าแล้วก็เจ็ดสามนะคะ
ครับ
ตัวเด่นๆนะคะที่ชอบชอบเนาะก็จะมีหกแปดค่ะหกแปดแล้วก็ หกห้า ตัวชอบชอบแต่ว่ามักหลายๆก็คือสิเป็นหกแปดนะคะ อย่าว่าซื้อหกแปดแล้วออกก็แปดนี่บ่แม่นเด้
อืมครับผมอ๋อเรามีตัวกลับด้วยนะแปดเก้านั่นน่ะก็คือเป็นตัวกลับของหกแปด
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าในตารางมันมีทั้งหกทั้งเก้าเลย
กัน ใช่จริงๆหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อืมครับคิดว่างวดนี้นี่ไม่หนีหกกับเก้าแน่นอนเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> หกกับเก้าน่าจะมาแปดก็เหมือนกัน
อืม
อาจจะแปดหกเก้าก็ได้
ครับ
อืม อ่ะใช่
ก็เป็นไปได้เนาะ
ก็เป็นไปได้
เพราะ ไม่มีหกกับเก้ามาสองงวดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็โอ้ย อันนี้ ก็ซื้อไอ้ตัวเนี้ยเลขทูปเหมือนกัน อันนี้ก็ได้อยู่
ครับ
ได้สามสิบบาท
อืมครับ
ถือว่ายังมีบุญนะคะ ยังมีบุญที่ได้อยู่ ใช่ แล้วก็มีคุณแม่นะคะ คนที่ว่า แกโทรมาเมื่อวาน แกถูกนะคะ แล้วแกก็เลยมาร่วมทำบุญด้วยก็คือจุดเทียนคำแล้วก็บูชากำไล กำไลหยก
ครับ
ค่ะ ท่านบอกว่าได้ห้าสองตัดห้าสองได้ประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
ใช่ <coughs> แต่ลืมบันทึกเสียงแกไว้เสียดายอยู่
อืม
แกแกบอกว่าตามตั้งแต่งวดที่ได้หนึ่งหกแล้ว
ครับ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ท่านท่านถูกเยอะไหมครับ
ก็คือได้ห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นกว่าก็คือหักไปเสร็จแล้วนะแกได้ห้าหมื่นกว่า
ครับครับ
แกก็เลยมาลงลงทะเบียน ลงทะเบียนจุดเทียนคำ
ครับ
สวดข้ามปีแล้วก็ อ่า บูชากำไล
ครับ
กับลูกแก้วใช่ค่ะ
อืม
ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ แต่ก็เน้นย้ำว่ามันคือแนวทางนะคะแล้วก็ตารางก็คือ
อืม ครับ
เป็นสูตรนะคะ เป็น เสียงแทรกไหมคะ
ไม่เป็นไรครับพูดต่อได้เลย
ไม่เป็นไรนะแต่ก็คือใครที่สนใจสูตรก็สามารถนะคะ inbox ข้อความได้เนาะแต่ว่าถ้ายังไม่มั่นใจก็คือดู
ครับ
ดูดูไปอีกดูไปดูไปอีกสักงวดก่อนก็ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือดูไว้เป็นแนวทางก่อนแต่ถ้ามันเดินดีอ่ะอยากสนใจสูตรก็ตอนนี้ก็คนทักเข้ามาสนใจสูตรนะคะประมาณค่อนข้างน่าจะเยอะอยู่ประมาณสิบคน
ครับ อ๋อเพราะมันก็ถูกมาติดๆเลยเนาะ
ใช่เขาบอกว่าตารางเดินดีมากแต่แค่จับคู่ไม่ถูกเฉยๆ
เออ เออ
ถ้าคนจับคู่เป็นก็คือเขาจับทุกคู่
ครับ
นะคะจับทุกคู่ก็คือมันก็จะได้ประมาณสิบกว่าคู่สิบหกสิบเจ็ดคู่นะคะ
ถ้ามันถูกขาหนึ่งแต่ไม่ถูกบนล่างมันก็ไม่ขาดทุนเนาะ
ใช่ค่ะถ้าจับรอบรอบเมื่อกี้ก็ได้ถ้าคนจับเพราะว่าถ้าซื้อถ้าสิบหกคู่เนาะถ้าไปกลับสิบหกก็สามสิบอู้สามสิบตัวก็เยอะอยู่เลย
อืม ครับแต่ว่าเมื่อกี้มันจะถูกบนล่างเนี่ยนะทั้งสองสองทั้งห้าสองเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเลขธูปมีห้าสองแล้วก็เลขในตารางมีสองสองเนาะ
ใช่
เออก็จะถูกบนล่างนะครับผมยังไง
ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเลยในตารางเดียวคือในชุดเดียวได้ทั้งบนได้ทั้งล่าง
อืม ครับ
ใช่ค่ะก็ก็จะมาบอกสะพานบุญดีกว่าเนาะ
ครับ
ก็คือแล้วก็อันนี้ก็จะไว้เป็นแนวทางนะคะอยู่ในความเอ่อดุลพินิจก็คือดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เกรงตัวเลขของตัวเองเนาะ
ค่ะ
แล้วใครที่ได้โชคได้ลาภไปก็ยินดีด้วยนะคะใครที่อยากเข้ามากราบไหว้ปู่อนันตนาคราชอยากจุดธูปหรือว่าอยากมาล้วงไหแล้วก็มีให้ก็คือสามารถเข้ามากราบไหว้ท่านได้เปิดทุกวันนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะสามารถเข้ามากราบไหว้ได้ในที่เกาะอาสมเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมาบอกสะพานบุญนะคะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะจะมีการทำพิธีค่ะจุดเทียนคำข้ามปีนะคะ
ค่ะ
จะบอกลง
ค่ะ
ค่ะก็
จุดเทียนคำ
ใช่ค่ะวันที่สามสิบเอ็ดจะเป็นการจุดเทียนคำก็คือสวดสวดสวดข้ามปี
ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือเราสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะหรือว่าใครอยากเข้ามาร่วมพิธีก็คือสามารถมาร่วมพิธีได้ในวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเราก็จะมีการจุดธูปเหมือนเดิมนะคะก็จะมีการจุดธูปนะคะแต่คิดว่าเดือนนี้จุดธูปก็คงจะไม่ได้เลยเนาะเพราะว่า
ค่ะ มันออกวันที่เท่าไหร่เนาะเลข
มัน สามสิบ
สามสิบใช่ไหมคะ
อืม
ใช่สามสิบ
น่าน่าจะเป็นงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราแทนนะคะ
ใช่น่าจะเป็นสิบเจ็ดมกราแทน
อืม
มกราออกวันที่สิบเจ็ดละ
สิบเจ็ด หรือ สิบหก เนาะ
สิบหก
สิบหก เนาะ
ใช่
น่าจะเป็นงวดของ สิบหก มกรา
ใช่ค่ะแล้วเราก็ค่อยไปเสี่ยงโชคในวันที่
ค่ะ
เอ่อสิบหกมกราต่อนะคะ ก็ใครที่สนใจก็คือลงทะเบียนได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ลงได้เลย แล้วก็ อ่าใครที่อยากได้ของบูชาหรือว่าเกี่ยวกับการด้านด้านเกี่ยวกับโชคลาภก็คือเสริมโชคเสริมลาภก็สามารถบูชาได้ก็คือลูกแก้วว่านฉาลุงนะคะ ปัจจัยทั้งหมดเนี้ก็เราก็จะมาทำอาสมนะคะ พัฒนาอาสม
ครับ
ให้คนที่เข้ามากราบไหว้นะคะ จะได้อยู่ตรงที่ว่า ดีๆนะคะ ก็คือเป็นสถานที่ สวยงาม ใครเข้ามาก็ดลจิตดลใจให้มาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ ก็คือพัฒนาไป
เรื่อยๆใช่ค่ะ
เยอะพอสมควรน่ะเนาะ
จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ
อืมพัฒนา ครับ
ก็เหมือนกันได้ร่วมสร้างบุญไปด้วยกัน เพราะว่าที่พักเนี่ยก็สำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมก็คือเขาจะได้อยู่แบบ ไม่ลำบากเนาะ
อืมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือคนที่เขาถูกกับอาสม หรือว่าถูกกับแม่น้ำขิงไป เขาก็กลับมาร่วมบุญใช่ไหม?
ใช่ค่ะ กลับมาร่วมบุญมา
อืม
ช่วยทำบุญผลไม้ในพิธีมาช่วยจุดเทียนคำมาช่วย เอ่อหลายๆอย่างก็คือมาร่วมต่อเติมกระบงกระเบื้องเงี้ยถ้าคนถูกก็เขาก็เข้ามาทำบุญ
ครับ
ค่ะ
ใช่
อืม ก็คือคน ท คนที่เขาถูกเขาก็กลับมาร่วมบุญ เขาก็กลับมาอีก
กลับมาอีกคนคนที่ได้มาแล้วก็จะมาอีก
อืม
เพราะว่า
อืม
ตั้งแต่เชิญปู่อนันตนาคราชขึ้นมาเนี่ยท่านก็ค่อนข้างที่จะให้เกี่ยวกับด้านโชคลาภเนี่ยก็คือตั้งแต่ต้นเดือนมกราจนถึงเนี่ยก็คือให้มาตลอด
อา
สังเกตดูก็คือให้มาเหมือนยังเงียบเงียบมีอยู่แค่สองสามงวด
ค่ะ
ครับ
ตลอดพอผ่านมานั้นก็คือเข้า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 ตลอด แล้วก็
สองตัวบ้างสามตัวบ้างเนาะค่ะเนาะ
ใช่สองตัวบ้างสามตัวบ้างนะคะ
อืม ครับ ก็คือคนที่เขาถูกเขาก็จะวนกลับมาเรื่อยแหละเนาะ
ใช่ค่ะวนกลับมาเรื่อยมาจุดเทียน
จุดเทียนอืมมาจุดเทียนมั่ง มาทำนู่นทำนี่มั่งสวดมนต์
ใช่ บางครั้งเอ่อคนที่มาก็คือแม่น้ำขิงจับจุดให้หน่อยเราก็จะจุดให้นะคะจุดให้
นะครับ ครับ บางคนเขาถูกบ่อย ๆ เขามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์เลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะก็คือมาเรียนเลยก็คือมาเป็นลูกศิษย์เลย
เออมาเรียนเออ
ใช่ค่ะแล้วแล้วเขาตอนนี้ก็คุณแม่ที่ว่าเขาขายลอตเตอรี่ก็ขอไปทุกงวดเลยตารางเนี่ยขอไปทุกงวดแกก็ขายดีแล้วก็ในตารางก็ออกด้วย
ครับครับผม อืม อื
ใช่ค่ะเป็นตัวเก่ง
มครับผม เนาะ ก็ถือว่า
ใช่
อืม สูตรนี้ก็โอเคเลย เดินทั้งปี
ค่ะ
เดินสูตรสูตรว่างั้นสูตรนี้นะคะใช้ได้ตลอดชีพ
อา สูตรตลอดชีพ
ใช่บอกเลยว่าสูตรนี้ยังไงก็คุ้ม <laughs> เพราะมันใช้ได้ตลอดชีพมันจะมี
เออ
มันมันจะมีเทคนิคในการ แค่เปลี่ยนอะไรเล็กน้อยก็คือก็สามารถใช้ได้ตลอดตลอดตลอดคำนวณได้ตลอดใช่
อืม ครับ อืม ครับ ก็คือคนที่เคยมาเรียนกับแม่น้ำขิง ก็จะรู้วิธีคิดคำนวณออกมาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะท้ายคลิปเนาะให้ย้ำอีกรอบหน่อยค่ะแม่น้ำขิง
อืมนะครับ
ได้ค่ะก็
มีตัวไหนบ้างคะ
สองตัวนะคะก็จะมีหกห้านะคะหกแปดเก้าห้าแปดเก้านะคะตัวรองกันไว้ก็คือเจ็ดสามนะคะ ตัวที่ชอบมากๆเลยนะคะจากใจก็คือหกแปดหกห้านะคะ
ครับ
หกแปดกับหกห้าแต่ก็เน้นย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ
ครับ
ใครที่ไม่ชอบจับเองเลยในตารางเจ็ดเก้าก็ได้ถ้าไม่ชอบก็เอาเจ็ดเก้าเจ็ดหกก็ได้
ครับ อืมครับผม
ใช่ค่ะ
คอนเซปต์ของเราคือ
มีสิทธิ์
ใครไม่ชอบก็จับเอาเองในตาราง
ใช่เออไม่ชอบก็จับเองส่วนมากก็คือเขาก็จะจับเองในตาราง
อา
แล้วก็เลขธูปใช่ค่ะแต่
ครับเออ ครับผม
เดี๋ยวถ้ารอบนี้ถ้ามีพิธีอะไรเดี๋ยวจะ จุดธูปอีกรอบนึงเนาะ
อืมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่มีพิธีอะไรเนี่ยถ้าเกิด เอฟ ซี อยากให้แม่น้ำขิงจุดขอปู่อนันต์ให้ก็ได้เหมือนกัน
จุด จุดได้เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายดีกว่านะมัน
อ่า อ่า
ค่ะ
ค่อยอุ๊ย
ครับครับ
กลัวเขาซื้อไม่ทันน่ะดิ
ใกล้ๆวัน
ไม่เดี๋ยวเราก็มาก่อนโค้งสุดท้าย
อ่าก่อนโค้งสุดท้ายก็คือรอบสามตัวนั้นมาเอาก็ได้
ค่ะ
เออเราจะมาเอาเลขเราจะมาเอาเลขสามตัวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจุดให้ ใช่ค่ะเดี๋ยวจะจุดให้อีกรอบหนึ่ง
ให้เอฟ ซี กดรอกดติดตามเอาไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
เลขสามตัวอันนี้เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนได้เนาะ
สามตัว ใช่ค่ะ
เผื่อรางวัลเป็นเลขล่างสองตัวก็จะได้รางวัลละ สองพัน บาท นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ฝากกดรอกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แมนจ้ะ ใช่ค่ะ
ไปยังไงก็ขอขอบคุณแม่น้ำขิงมากๆนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
นะครับเป็นแนวทางของแม่น้ำขิงนะครับผมชุดต่องวดนะครับเป็นเลขสองตัวนะครับท่านผู้ชมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับยังไงก็ฝากตามเลขสามตัวด้วยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ